โอเค สวัสดีครับ ก็ <coughs> เจอ อ่า วันนี้ จะเอาตัวการแปลงไฟล์นะครับ เข้ามาใน Auto cad สำหรับ Auto cad เปิด Auto cad ก็คงจะพอทราบอยู่แล้วว่าเวอร์ชันอะไรพวกเนี้ยมันมีผลยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะอยากจะเอาไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เข้ามาในนี้ อย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ Copy แล้วก็วางมาเลยนะครับ จะต้องใช้เป็นโปรแกรมตัดหน้าจอนะครับ แล้วก็เพจลงมานะครับ แล้วก็วิธีหนึ่งอีกวิธีนะครับ ที่ท่านจะต้องเจอบ่อยๆคือ อ่าเนี่ย import มันเข้ามาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับแบบนะครับ พอคลิกปุ๊บ มันก็บอกว่า select พี ดี เอฟ นะครับ under layout นะครับ กด enter ไปครับ อันนี้เป็นไฟล์จาก Word นะครับ ที่ผมแปลงไว้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ นะครับ ส่วนบนไม่ได้ใช้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์มามั่วๆ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ เราก็จะได้ตัว Word นะครับ ที่มาจาก พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ อ่า รอสักแป๊บนะ ก็มันโหลดแล้ว อ่า นี่ครับ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัวอักษรนะครับ บางทีมันเป็นฟอนต์ภาษาไทยนะ เนี่ย ฟอนต์ภาษาไทย ก็เปลี่ยนสีหน่อยฮะ ตัวพื้นหลังเราก็ไม่ใช้นะครับตัวนี้นะ <coughs> ในการแปลง พวก พวก Word นะฮะ เนี่ย เอาโฮมนะ เปลี่ยนสีมันนะ ตัวไฮไลท์ข้างหลังเราก็ลบออกไปนะไม่ใช้ ไม่แน่ใจว่าคนที่เคยใช้ Cad เจอปัญหาแบบนี้ไหมนะครับ ก็เผื่อเอาไปใช้งานได้นะ ใน ที่ผมใช้ก็คือ ข้อกำหนดนะฮะที่ต้องพิมพ์ไปในแบบนะครับ ที่เป็นฟอนต์ภาษาไทย นะ ก็ บางที หรือให้มันง่ายกว่านั้นนะก็ Copy แล้วก็เนี่ย กดคลิกวางลงไปนะฮะ ก็เนี่ย แบบนี้ก็ได้นะ อ่าเนี่ย ปิดนะครับ ก็อันนี้ก็จะบรรทัดแค่บรรทัดมันนะ บล็อกใครบล็อกมันนะ ก็จะพิมพ์ได้ต่อไปเรื่อยๆนะ แต่อย่างเงี้ยก็คือ บล็อกเดียวนะ เนี่ย อ่า ต่างกันตรงนี้นะ ก็เอาไปปรับใช้นะครับสำหรับตรงที่ ใครที่ ต้องการพิมพ์ Word เข้าไปในแบบนะ ที่ในแบบเนี้ย ต้องพิมพ์ข้อกำหนดอะไรเข้าไปนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ เพื่อที่อาจจะอธิบายแบบนะ บางทีเราก็ใช้วิธีการ copy จาก Word ที่เป็น document อยู่แล้วนะครับ เราก็ insert เข้ามานะครับ ลักษณะ insert document text นะครับ ก็ ที่มาจาก พี ดี เอฟ นะครับทำได้สองวิธีนะ ก็ insert port เนี่ยครับ เข้ามาเลยนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ Text อย่างนี้นะครับ ธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็ Copy จากอีกที่หนึ่งมา Paste ลงไปเลยนะ Control P เลยนะครับ มันก็จะได้อย่างเงี้ย มันก็จะได้หนึ่งบล็อกนะฮะ หนึ่ง dialog box อะไรอย่างเงี้ยคือบล็อกเดียวกันเลย อ่า เนี่ย ต่างจากการแปลง พี ดี เอฟ เข้ามานะฮะ หนึ่งบรรทัดหนึ่งแถวก็เป็นหนึ่งบล็อกนะฮะอย่างเงี้ย อ่า เนี่ย เห็นไหม ติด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 นะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดนะ เอาไปใช้ได้นะ อย่างนี้มันก็จะเคลื่อนไปนะ ก็ลำบากหน่อยนะครับสำหรับการที่จะปรับแต่ง ที่ ต้องการระยะห่างแล้วเนี่ยมันเสมอกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบ Copy Paste เนี่ย ตัวนี้ มันจะถูกจัดเรียงอัตโนมัตินะฮะ นะฮะ ก็จะถูกปกติเลยนะฮะ เวลาเรายืดหรือหดเนี่ย มันจะเคาะเหมือน Word ธรรมดาเลยที่เราใช้กันนะ จัดหน้าเหมือนใน Microsoft Word นะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะ เอาข้อมูลเข้ามานะก็ ที่ต้องดูว่าขนาดตัวอักษรมันเล็กมันใหญ่เนาะ ก็เข้าในหมวด ที่เป็นเนี่ยค่าพวกนี้ เข้าปรับตั้งด้านนี้นะไอตัว property เนี่ย อ่าโอเคนะครับ ก็ แปลง Cad อ่าไม่ใช่แปลง Cad เลย แปลงไฟล์ text หรือ พี ดี เอฟ text นะครับ เข้าที่ไฟล์ Cad ครับ ทำได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใคร ที่ที่ทำแบบอื่นก็ แนะนำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะสำหรับ คนที่จะต้อง เขียนตัวหนังสือใน Cad นะครับ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ